สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกมื้อนี้ค่ะมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาอธิบายเนาะว่าอาจเกิดอีหยังขึ้นเมื่อวานนี่สำหรับไปช้อปปิ้งกับ เจสสิก้าแมทธิวแล้วก็ไอ้พ่อน้องเจสสิก้านะพี่น้อง บางคนเบิ่งคลิปก็คงจะยังบ่เข้าใจหรอกพี่น้องเพราะว่าข้อยก็บ่ได้อธิบายเนาะ รู้สึกซีเรียสแฮงนะเมื่อวานพี่น้องเนาะ ออกจากบ้านประมาณเที่ยงกว่าๆนี่ล่ะพี่น้องเกือบบ่ายโมงเนาะออกจากบ้านรู้สึกว่านะบ่ได้เบิ่งจำเวลาที่มันแน่ๆนอนๆบ่ได้คักๆนะพี่น้องเนาะ ออกไปบัดนี้ขี่รถไปได้ครึ่งทางบ่พี่น้อง ขี่รถไปได้ครึ่งทางไปตอนแรกก็ไปส่งไปรษณีย์อันเจสสิก้าขายของได้4อันเนาะเมื่อวานนี้ บัดนี้ก็ส่งไปรษณีย์แล้วบัดนี้ก็ขี่รถกำลังสิออกจากแซกโซบีพี่น้อง กำลังสิออนขี่รถจากออกจากแซกโซบีบาทนี่ เดี๋ยวหาหมองต่างก่อนบ่ได้เอาอันไม้อันเซลฟี่มาพี่น้อง บัดนี้อัน ออกไปบัดนี้อันอิหยังเขาเอิ้นว่าอัน หน้าจอมันน่ะนะพี่น้องหน้าจอมันขึ้นโซ่ว่า แบตเตอรี่มันแดงอะนะมันแดงขึ้นนะ แบบมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่นะก็ใจบ่ค่อยดีปานใดเนาะมันก็เที่ยวดับเที่ยวติดนะพี่น้องโอ้มันไกลโพด มันก็เที่ยวดับเที่ยวติดอยู่หั่นล่ะแบตเตอรี่นะพี่น้อง แบตเตอรี่มันก็เที่ยวดับเที่ยวติดมันก็เลยอัน ก็เป็นช้อปปิ้งบ่ม่วนว่าซั่นซะพี่น้อง พากันไป TK Maxx นะ TK Maxx บัดนี้แมทธิว ลงจากรถแล้วแมทธิวก็มีความรู้สึกว่าบุญท้องอะนะพี่น้องคันเป็นภาษาบ้านเฮาก็สิบุญท้องนะ เดี๋ยวก่อนพี่น้องขอจัดกล่องก่อนถือเอาดีกว่าพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีหม่องตั้งเนาะมันกระสันมันก็สิไกลโพดเนาะตอนนี้เขานั่งอยู่หน้าต่างเนาะ นั่งอยู่อัน <laughs> ขอบหน้าต่างนะมันเย็นมันเย็นพี่น้อง มันเย็นดีเนาะบัดนี้อัน ก็บ่มีอารมณ์เนาะแมทธิวก็บุญท้องกับไปนั่งถ่ายอยู่รถเนาะก็เลยบ่มีอารมณ์สิช้อปปิ้งอะนะพี่น้องเข้าไปคราวหนึ่งก็พากันชวนกันออกมาเนาะ หลังจากที่ชวนกันออกมาแล้วก็ พ่อน้องเจสสิก้าเราก็สิเป็นบ่สำบายใจนะพี่น้องเป็นบ่สำบายใจสิรถเราเป็นอีหยังประมาณนี้นะ หลังจากหันแล้วก็อันไปพากันไปช้อปปิ้งซื้ออันแนวเข้าบ้านเนาะซื้อแนวอยากแนวกินจังซี่นะพี่น้องพวก อีหยังล่ะพวกอันไก่พวกเนื้ออีหยังประมาณนี้เนาะหลังจากหันแล้วก็ซื้อแล้วเนาะ ก็เลยพากันขี่รถนะพี่น้องขี่รถเราก็ search เบิ่งอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะว่ารถ ขายรถอะนะ ขายรถบัดนี้อันก็เลย search เบิ่งก็เลยไปแวะเบิ่งอยู่ร้านเมื่อวานนี่นะร้านที่ข้อยถ่ายให้เบิ่งอะนะพี่น้องผู้ใดยังบ่เบิ่งก็เข้าไปเบิ่งได้พี่น้องคลิปเมื่อวานนี่ก่อนคลิปรีวิวของนะ บัดนี้ก็เข้าไปเบิ่งเนาะก็เป็นรถ Vauxhall คือกันล่ะพี่น้องเป็นรถ Vauxhall แล้วก็ อุ๊ยซีเรียสแฮงเมื่อวานนี่พี่น้อง <laughs> ก็ข้อยก็บ่ได้บรรยายไปได้เนาะใจมันก็ใจบ่ดีนะพี่น้องจักสิมันออกหัวออกก้อยเนาะมันก็ขึ้นแดงแบตเตอรี่มันก็ขึ้นแดงนะแบบ คล้ายๆว่าระบบรถมันรวนน่ะนะพี่น้องมันรวนคล้ายๆว่ามันสิเบิดอายุนะคือคนสิเบิดลมหายใจประมาณนี้ล่ะเนาะ ข่อยก็ พากันไปเบิ่งเนาะพ่อน้องเจสสิก้าเลาก็เข้าไป ไปนั่งเบิ่งไปส่องโน่นส่องนี่เบิ่งเนาะเป็นรถมือสองนั่นล่ะพี่น้องบ่มีปัญญาซื้อรถใหม่ดอก ก็เป็นรถมือสองก็รถปีพ.ศ. 2013บ่เนาะ2013อันนี้ก็ขายอยู่ประมาณ 4,000 กว่าพี่น้องขายอยู่ 4,500 เนาะ บัดนี้ก็ พากันไปเบิ่งแล้วก็ลองไปขับเบิ่งอะนะพี่น้องไปขับเบิ่งแต่ว่ามันสิคันน้อยกว่าคันของข่อยนะ มันสิคันน้อยกว่าคันของข่อยอยู่น้อยหนึ่งล่ะเป็นยี่ห้อเดียวกันนั่นล่ะพี่น้องยี่ห้อเดียวกันกับรถข่อยนะเป็นยี่ห้อเดียวกันบัดนี้ ก็ไปเบิ่งแล้วไปหัดขับไปขี่รถน่ะลองรถน่ะนะพี่น้องไปลองรถเบิ่ง บัดนี้รถข่อยก็ดันสตาร์ทบ่ติดพี่น้องพอจอดรถ พอเบิ่งรถเบิ่งหยังแล้วนะพี่น้องบัดนี้ ก็สิเมือนะพี่น้องพอเบิ่งรถเบิ่งหยังแล้วก็ ก็มักอยู่หั่นล่ะแต่ว่า แต่ก็ยังบ่คักปานใดว่าซั่นซะพี่น้องก็เลยก็สตาร์ทรถบ่ติดพี่น้อง สตาร์ทรถบ่ติดบัดนี้เขาอันเจ้าของอู่น่ะนะพี่น้องเจ้าของคนขายน่ะเขาก็เลยมาอันชาร์จแบตให้นะชาร์จแบตก็เลยสตาร์ทได้พี่น้อง บัดนี้พอสตาร์ทแล้วเนาะก็ ขับมาเนาะขับมาบัดนี้ steering wheel นะพวงมาลัยนะพี่น้อง พวงมาลัยมันก็หมุนบ่ไปพี่น้อง <laughs> พวงมาลัยก็หมุนบ่ไปเนาะข่อยในอันรุ่นขี้แตกเหี่ยวเหี่ยอยู่พี่น้องข่อยนั่นแต่ว่าข่อยหังบ่ปากจังซี่เนาะ ข่อยนั่นอันพ่อน้องเจสสิก้าเลาก็ แบบฮึดฮัดฮึดฮัดน่ะนะพี่น้องเพราะว่าแบบ หมุนพวงมาลัยก็สิบ่ไปนะแบบหรือสิจอดรถไว้นี่ให้เขามาลากเอาหยังแหน่จั่งใดนะพี่น้อง คือจะเฮ็ดจั่งใดเราก็ฟึดฟัดฟึดฟัดเนาะแบบคนโมโหนะพี่น้องโมโหก็บ่เชิงว่าโมโหแบบ อุกอั่งอะนะบอกง่ายๆคือประมาณอุกอั่งเนาะแบบกลุ้มใจนะประมาณนี้เนาะเพราะว่า ลูกก็อยู่ในรถเมียก็อยู่ในรถน่ะนะก็เกิดอิหยังขึ้นอุบัติเหตุนี่ก็สิยากเนาะเพราะว่า ระบบไฟก็คือเวลาเราสิเลี้ยวเวลาเราสิอันเบรกอิหยังซี้มันสิบ่โชว์น่ะนะพี่น้องมันสิปกติแล้วคันขี่รถนำดากนำดากกันไปคันเบรกมันก็สิขึ้นไฟคนทางหลังเขาก็สิได้เห็นไฟ แล้วเขาก็สิได้อันชะลอรถอิหยังซี้นะอันนี้เบรกก็บ่มีเนาะคันตำรวจเขาเห็นนี่ก็สิได้เสียค่าปรับอีกนะพี่น้อง บัดนี้ก็โอ้ยมื้อวานก็เครียดแรงจนข้อยปวดหัวพี่น้องก็มากลับมาฮอดเรือนก็โอ้ยเครียดแรงแบบ หัวก็ปวดน่ะนะปวดหัวแรงแบบ ปวดแรงอะนะพี่น้องเมื่อวานนี่เนาะหลังจากหั้นแล้วก็ อันไปทางเมนโลดเมนถนนเมนบ่ได้เนาะเขาพากันพวกข้อยก็พากันมาทางอัน ทางฟาร์มโลดอะนะพี่น้องทางถนนน้อยๆรถบ่หลายจังซี้เนาะ ก็ค่อยขี่มาพี่น้องบัดนี้มันก็สิเที่ยวแบบ ไฟที่มันขึ้นอยู่หน้าจอมันก็เที่ยวหรี่ลงหรี่ลงหรี่ลงจังซี้นะพี่น้องมันก็ แทบสิดับมันนะพี่น้องแบบนำรถจังซี้นะทางหน้าจอมันก็สิเขียนอิหยังจั่งซี้นะแบบ ระบบไฟระบบแบตเตอรี่มันบ่รู้ว่ามันเป็นอิหยังนะภาษาไทยข้อยก็บ่จักเนาะ อยู่ดีๆมันก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเวลาเลี้ยวนี่ก็แบบ มันหนักอะนะเพราะว่าระบบมัน ระบบมันแบตเตอรี่มันพังเบิดอะนะมันบ่ฮู้ว่ามันพังหรือจั่งใดมันน็อกอะนะพี่น้อง ขี่ ไอ้ โชคดีอีหลีพี่น้องเมื่อวานนี่โชคอีหลีอีหลีก็ขี่มาฮอดเรือนพอดีพี่น้องเวลาเลี้ยวนี่อู้แบบไอ้พวงมาลัยมันหมุนยากอะนะพี่น้องต้องอืดแบบโอ้ยข่อยจะปวดหัวเบิดพี่น้องเดี๋ยวข่อยสิให้เบิ่งเนาะรถข่อยอันบ่ต้องจอดรถอยู่ในบ้านหรอกเพิ่นว่าอันเอาไปจอดรถไว้ข้างนอกปัญหาคนเขามาลากรถ สิได้อันบ่ต้องเข้าไปในบ้านมันสิลากออกมายากอะนะพี่น้องเพราะว่ามันสตาร์ทรถบ่ได้เนาะเพราะว่ามันเบิดอะนะพี่น้องขนาดกระจกก็ยังเปิดบ่ได้เบิ่งพี่น้อง กระจกก็ปิดบ่ได้พี่น้องเบิ่ง คันรถคันนี้มันสิเป็นคันยาวนะพี่น้องคันยาวมันเป็นแบบเวลาเราใส่ของใส่หยังมันก็ ใช้ได้หลายเนาะคันรถข่อยนะพี่น้องทั้ง บัดนี้ก็ตกลงอ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ พากัน พ่อน้องเจสสิก้ากับแม่ย่าก็พากันไปเบิ่งนะ ไปเบิ่งว่าอันควรจะให้เขาซ่อมหม้องใดแหน่จั่งซี้นะเพราะว่ามันเป็นรถมือสองจั่งซี้นะพี่น้องก็มีหยังควรจะ fix ควรจะหยังแหน่เนาะเพราะว่า มันรถประมาณ9ปีแล้วนะพี่น้องตั้งแต่พ.ศ. 13เนาะ บัดนี้ คล้ายๆรถคันนั้นล่ะพี่น้องคล้ายๆรถขี่ไปว่าหั้นนี่นะ บัดนี้รถคันนี้สิเฮ็ดจั่งใดบัดติ รถคันนี้อันคนอู่เจ้าของอู่เขาก็ซื้อไปในราคา200ปอนด์พี่น้อง200ปอนด์ก็ประมาณ8,800พี่น้อง 8,800พี่น้องแต่ว่ารถ เอาไปซ่อมก็ขี่ไล่นะพี่น้องเพราะว่าพ่อน้องเจสสิก้านี่เลาแบบรักษารถดีแรงนะเพียงแต่ว่ามันเบิดอายุเฮาคันเฮาไปเปลี่ยนก็เปลี่ยนซ่อมได้ก็ซ่อมได้อยู่เดะพี่น้องขี่แบบดีแรงเครื่องแน่น รถติไอ้ไฟกระจกหน้ารถน่ะก็ผู้ก็ไปเปลี่ยนเนาะล้อก็เปลี่ยนปีทุกปี ล้อก็เปลี่ยนเครื่องก็เปลี่ยนทุกอย่างหั้นนะแบบ มันก็ประมาณแสนกว่าไมล์นะ140,000 150,000นี่ล่ะพี่น้อง คันเราไปซ่อมก็ซ่อมได้อยู่แต่ว่าเลาว่าไปซ่อมแล้วมันก็บ่คุ้มดอกไปซื้อใหม่ดีกว่าจั่งซี้เนาะแล้วก็ เพราะว่าก่อน มันก็เป็นตาเงิดอยู่เดะพี่น้องคืน เพราะว่าตอนมื้อที่ข้อยไปอันแอนติกอะนะ กลับมารถมันมีเสียงดังอี๊ดๆๆๆๆน่ะนะพี่น้อง อี๊ดๆบัดนี้อันพอคืนวันจันทร์น่ะนะข้อยไปงานแอนติกพอกลางคืนข้อยก็เลยคือนอนคิดว่าเอ๊ะ ไอ้รถเราสมควรจะซื้อใหม่แล้วเนาะข้อยก็คิดว่าจั่งซี้เนาะวันนี้วันจันทร์ก็พากันไปช้อปปิ้งก็เป็นอีหลีคือข้อยคิดน่ะนะพี่น้อง ก็ได้ซื้อใหม่อีหลี <laughs> ได้ซื้อใหม่อีหลีได้เสียเงินอีหลีพี่น้องเอ้ย ก็ไคแหน่แม่ย่าเลาก็ช่วยนั่นนี่โน่นเนาะก็ได้ซื้อใหม่อีหลีพี่น้อง อะไรซิตี้ หั่นล่ะมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง ข้อยก็ยังบ่ทันได้เซาปวดหัวดีปานใดพี่น้อง ข้อยก็ยังบ่ได้เซาปวดหัวดีปานใดก็ยังอันนั้นซีเรียสอยู่มื้อนี้พ่อน้องเจสสิก้าเลาก็ไปวางมัดจำเนาะ วางมัดจำแล้วก็ให้เขาซ่อมให้ประมาณ 2-3 มื้อก็จั่งได้ไปเอานะพี่น้อง วางมัดจำไว้ก็ได้ซื้อใหม่อีหลีพี่น้อง มันก็เปื่อยมาโดนแล้วจะไปไหนลูก
I don't know, I just want to get
หิวข้าวไหม หิวข้าวหรือยังเดี๋ยวแม่จะลงไปเนาะ อันนี้ล่ะก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นพี่น้อง เรื่องที่เกิดขึ้นแบบซีเรียสแฮง ซีเรียสแฮงเพราะว่าอันเทิงลูกเทิงอีเต้าอยู่เฮือนแบบโอ้ยซีเรียสแฮงเมื่อวานนี่บ่ได้ซีเรียสแบบนี้มาโดนแล้วนะพี่น้องเนาะ เอาละคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หวังว่าสิหายสงสัยเนาะพี่น้อง หวังว่าสิหายสงสัยว่า เกิดอิหยังขึ้น เป็นหยังคือซีเรียส เป็นหยังคือโน่นนี่นั่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาละคลิปนี้ก็ส่ำนี้พี่น้อง เจอกันคลิปหน้า มีหยังดีๆสวยๆงามๆได้สิมาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ